สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดโสธรวรารามวรวิหารครับก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เดิมชื่อวัดหงส์นะครับ สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมืองหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นที่รู้จักกันนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้ามาใน พระวิหารใหญ่ที่สร้างใหม่สวยงามนะครับ เพื่อมาปิดทอง กราบขอพรกับหลวงพ่อ เพราะว่าปัจจุบันนี้ทางวัดอนุญาตให้เราปิดทองได้ที่องค์หลวงพ่อจำลองนะครับ ครับตอนนี้คือเป็นพระอุโบสถหลังใหม่สวยงามมากนะครับ เป็นทรงไทยประยุกต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับผม ก็ ในปัจจุบันนี้นะครับที่เราเข้าไปในวิหารหลังสักครู่นี้ไปปิดทองแต่เข้ามาในพระอุโบสถนี้เรามากราบกับองค์จริงนะครับ แต่ว่าห้ามปิดทอง การถวายดอกไม้ได้ แต่ว่า มาทางวัดไม่อนุญาตให้เราเข้าไปใกล้นะครับ เราสามารถ กราบขอพรห่างๆได้นะครับ พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหล่อจากสำริดนะครับ มีหน้าตักกว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ก็ท่านใดมีโอกาสนะครับ ก็มากราบขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ